ว้ายว้าย Oh my god อุ้ย ไม่เป็นอะไร <laughs> มือหลุดหลุดมือไม่เป็นอะไร ทุกคน มันแข็งแรงมาก มันเหมือนเชอรี่จริง ๆ ด้วยอ่ะ น่ารักปะ เออ มันมันเหมือนเชอรี่เนาะ
นุชใช้บลัชเชอรี่กับลิปออยเจลของ babyemily นะคะ ใช้ทั้งปาก ทั้งแก้ม ทั้งทาตา ไม่เป็นอะไรเลยใช้มาเป็นเดือนแล้วไม่มีสิวไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นนะคะ และสีคือสวยมาก และยิ่งจับคู่กับลิปออยเจลของเขานะคะ ปากของเราอ่ะ มันจะอวบอิ่ม ดูดีแบบเหมือนถังหูลู่เนาะแต่ว่ามันไม่หนักปากเลยนะ และนี่คือ blush ที่นุชทำหล่นแข็งแรงไม่เป็นอะไรเลย
ทุกคนรู้ไหม ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้มีลิปสติกแค่แท่งเดียวหรอก นุชก็เช่นกัน <laughs> แล้วนุชมีแบรนด์เนี้ยเกือบทุกสีแล้วนะของ babyemily แต่นุชไม่มีเบอร์ ศูนย์สาม เพราะมันขาดสต็อกไง คือใครที่แพ้เครื่องสำอางจะเข้าใจกันนะ กว่าจะควักตังค์ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งได้ และอันนี้อันนี้เป็นอันใหม่แปรงขาวสะอาดแบบนี้ แล้วก็เปิดมาข้างในทุกคน มันเหมือนเชอรี่จริง ๆ ด้วยอ่ะ น่ารักปะ เออ มันมันเหมือนเชอรี่เนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ